มีหลายสิ่งที่เปลี่ยนไป ทำให้บ้านเรา ดูเงียบเหงาขึ้นกว่าเดิม เราสูญเสียคนไปหนึ่งคน ทำให้เรารู้สึกว่าใจหายไม่ใช่น้อย ทุกคนกังวลเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไร ทุกอย่าง มันคือการเปลี่ยนแปลง เอาละ มีภารกิจที่ ต้องทำ
Okay, I'm coming to meet you.
ซึ่งภารกิจอยู่ไกลมากๆ
You're a lifesaver.
เราจะเริ่มไปละ การทำงานครั้งนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด ไป ไกลมากๆเลย สิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือ เราอย่าลืมพลาด เราต้องมีน้ำมัน ถ้าเราไม่มีน้ำมันแล้วก็ การเดินทางจะเป็นอะไรที่ยากมาก เอาละ พร้อมเดินทางละ ไปทางไหน ทางนี้ พวกซอมบี้มันมีเยอะ ไม่หยุดไม่หย่อนเลย มันเยอะมากๆจริงๆ เราต้องหาสัญญาณ ในกลุ่มซอมบี้ ว่ามันอยู่ที่ไหน ตอนนี้เราไม่สามารถที่จะจับมันได้ แต่ไม่เป็นไร ต้องระวังด้วยซอมบี้พวกนี้มันโหดร้ายมากๆ มันเยอะจริงๆแถวนี้ หวังว่าเพื่อนของเราที่ได้สูญเสียไป เขาจะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ ฉันหวังว่าจะเป็นเช่นนั้น ตอนนี้เมืองนี้มันเต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ที่แบบ น่ากลัวมากๆ ไวรัสก็ยังไม่สามารถลดลงได้ ทุกคนที่นี่ กลายเป็นซอมบี้จนหมดแล้ว หวังว่าจะมีผู้รอดชีวิต ยังมีผู้รอดชีวิตต่อไปนะ
When we keep our supplies in a big pile, stuff gets broken. It happens.
เมืองแห่งนี้ตรงนี้ ยังไม่มีกระแสพวกซอมบี้ เอาละ งั้นเราลุยต่อเลย บ้านหลังนี้ก็ไม่มี ไป ขับต่อไป อีกไม่กี่เมตรก็จะถึงละ นั่นไง ตรงนั้นแหละ ใจเย็นๆ เรากำลังขับรถในเส้นทางที่ผิด อันตรายมากๆตรงนี้ เราต้องก้าวสู่เส้นทาง เอาละใกล้ถึงละ ด้านหน้านั่นเอง
Fucking A!
GPS บอกฉันมาเมื่อกี้นี้ มีอะไรให้ช่วยไหม ตรงนี้ใช่ไหม รู้สึกว่าจะมีข้อมูลอยู่แถวนี้นะ พวกซอมบี้เยอะมากเลย เราต้องรีบไป อย่าให้มันจับเราได้ เอาละ
Hi there.
มีอะไรให้ช่วยเหรอ ฮะ โอเค
Roger, roger.
ต้องการของใช่ไหม ได้เลย
Creepers miles away must have heard that.
จัดให้ เอาละ เรารีบหาเลย
Fire in the hole!
เราใช้สัญญาณในการหลบล่อซอมบี้สักหน่อย เพื่อเราจะได้ของ อย่าละข้างหลัง อย่ามายุ่งกับฉัน อย่าละ โดนตบไป อย่า อ้อ อย่าละ ฉันบาดเจ็บแล้วตอนนี้ น่าจะหมดละ
That was the last one.
หาต่อ มันมาไม่หยุดจริงๆ ไม่มีของที่ต้องการเลยแถวนี้ นี่ไง นี่ไง ตายซะ เราต้องรีบหาของละ ก่อนที่มันจะมืดค่ำไปมากกว่านี้ ไม่อยากให้คนแถวนี้รู้สึกไม่ปลอดภัย
I should.
เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ เหมือนจะได้ยินเสียงซอมบี้นะ
Well, I found something at least.
รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้นี่เอง เร็วเร็ว
For me, don't mind if I do.
เอาละ เจอของ มีของที่เราต้องการด้วย เอาไงดี งั้นเราทิ้งกระเป๋าใบนี้ไป ขอโทษนะเพื่อน
Hey, you there? Yo, I found a sweet outpost site, but it's occupied.
มีของเยอะ แยะเลย
I figured you still want to know.
เราทิ้งเจ้าสิ่งนี้ไป
Good work.
เก็บของสำคัญไป
Outposts are always worth looking into. I'll check it out soon.
มีของเยอะมากเลย ไม่เป็นไร เก็บของไป เราต้องไปลุยก่อนแล้วกัน ต้องเอาของที่มันต้องการให้เขา เดี๋ยวนะ เราสามารถถอนอะไรได้บ้าง มีแต่สิ่งสำคัญทั้งนั้นเลย งั้นเราขอถอดถอนเจ้าสิ่งนี้ออกไปแล้วกัน อันนี้คืออะไร โรงพยาบาล เราอยากถอดถอนโรงอาหาร
Locked.
อันนี้เป็น อะไร
I should be more careful.
น่าจะเป็นบ้านเปล่า
Nothing moving about.
อันนี้น่าจะเหมือนกัน อย่าละซอมบี้
Shoot!
อย่าละ มีดกำลังใกล้พัง อุ้ย เกิดอะไรขึ้น ทันตีไม่โดน
I'm glad that I didn't draw attention.
เอาละเก็บของให้หมด โอเค หมดเกลี้ยงละ มีของเยอะแยะตรงนี้ เก็บไปให้หมด เราได้ของมาแล้ว เราต้องเอาไปส่งมัน โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เอาละ เธอเอาของมาให้เรียบร้อยแล้ว
I appreciate it.
เป็นไงบ้างพอใจหรือ เปล่า
Sure thing.
มีอะไรขายไหม
See you later.
ไม่มีใช่ไหมขอบคุณทุกคน ขอบคุณที่เป็นเพื่อนนะ มีอะไรบอกได้ นั่นมันซอมบี้นี่ เอาละ เราต้องยิงมัน เพื่อความแบบว่าป้องกัน อย่าพลาดเด็ดขาด รู้สึกว่าตรงนี้จะมี เป็น อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย เป็นโรงพยาบาลเหรอ โอ้ มันดูโล่งมากเลยตรงนี้ มีอะไรเปล่าแถวนี้ อย่างน้อยก็ปลอดภัยอยู่ ได้มีดมา ด้านในนี้มีอะไรไหม ในนี้ไม่มี ดีมาก ของอยู่ตรงนั้น
I think that's all I'm going to find here.
ได้มาละ หมดเกลี้ยงแล้วที่นี่ ไปดีกว่า ไม่น่าจะมีอะไรละ เยี่ยมเลย
Roger that.
เราต้องออกจาก ตรงนี้ละ
Red Talon will handle your request.
ตอนนี้กำลังตามหาเรดาร์ในบ้านซอมบี้อยู่ หวังว่าจะเจอพวกรังซอมบี้แถวๆนี้ แถวนี้มันที่ไหนกันเนี่ย รู้สึกไม่คุ้นเลย รู้สึกว่าจะเจอพวกกลุ่มซอมบี้นะแถวนี้ พวกมันเยอะมากเลย เนี่ยฉันเจอแล้ว
I should be careful of plague zombies around here.
เจอละ หลังนี้มีซอมบี้อยู่ เอาละ เราต้องรีบกินยา รีบวางระเบิด
Well, this place is just awful.
ให้ไวเลย นั่นไง เจอละ เร็ว
I only have one left.
ก่อนที่พวกมันจะมา
I only have one left.
ก่อนที่พวก
I think that really hurt it.
มันจะมา เร็ว เร็วเข้า พวกมันมาละ แย่ละ เราแย่แน่ๆ อยู่ดีนี้ต่อไปไม่ได้ อยู่นี้ต่อไปไม่ได้ละ มันมาแน่ มันไม่ตาย พวกมันแข็งแกร่งมาก เร็ว เร็วเข้า ออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด
I think it's almost down.
เกิดอะไรขึ้น พวกมันมาแล้ว เดี๋ยว มันยังไม่แตก มันยังไม่แตก ยังไม่จบ แย่แล้ว โอ้ อย่าห้ามตี อย่า
Our town just got a little bit safer.
โอเค ปลอดภัยแล้ว
Got a real zombie problem here. We need help.
ยังไม่จบ
Bad.
เรียบร้อย ปลอดภัยแล้ว โอ้ มีของเยอะมากเลย ขอบคุณมาก ไม่จบแค่นี้ นี่ไง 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 จบไหม เรียบร้อย ยังไม่จบ แย่แล้ว เกือบละ เกือบโดน ตายไปซะ นี่ไง
Sorry, can't carry that.
รู้สึกว่าของจะเต็มมากๆเลย เราต้องเอาของไปเก็บก่อน เอาล่ะ เราต้องไปจากที่นี่ รีบไปให้ไกล มี quest ให้ทำตรงนี้ด้วย เหมือนมีผู้รอดชีวิตอยู่ตรงนั้น ขอพักผ่อนแถวนี้ก่อนแล้วกัน รู้สึกไม่ไหวแล้ว ต้องการพักผ่อนด่วนเลย แต่ว่าเราต้องหาบ้านดีๆอยู่ เราจะมาอยู่แถวๆนี้ไม่ค่อยได้ เอาล่ะ คิดว่าที่นี่มันสมควรอยู่ไหม พวกซอมบี้มันเยอะจริง ขอแวะ งั้นขอพักแถวๆนี้ก่อนแล้วกัน ขอพักแถวนี้ก่อนแล้วกัน หวังว่าซอมบี้จะไม่ยินเสียงฉันนะ เอาละ
This place seems safe for now.
อยู่ที่นี่ก่อนแล้วกัน คืนนี้นอนที่นี่แหละ น่าจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดละ